รักษาความสะอาดเรียกว่าแต่งเนื้อแต่งตัวกันได้หล่อทีเดียวเลย รถพวกนี้ดูแลรักษาง่ายครับ อะไหล่เยอะเต็มตลาดไปหมด แล้วก็ช่างไทยนะก็เก่งเหลือเกินไม่ต้องห่วงรถอะไรมานะครับ อะไหล่ขาดตัวไหนโทรกริ้งเดียว มีครบ มีไม่ครบบางทีดัดแปลงได้ด้วยนะ Book Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ ภาพภายนอกและภายในยังดูสะอาดและเรียบร้อยดีมากๆเลย ใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็ น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้